และนี่คือ FreeFire ตาที่หก
ไม่กี่แล้ว
หลังจากที่เราเล่นไปแล้ว ในตาที่หกนี้เจออะไรบ้าง เฮ้ย โชคดีมากเลยจังที่เราไม่นักกีฬาเราไม่เจอพวกติดอันดับเลย
เป็นไงตลกหรือว่าเรื่องจริง
เราไม่เจอคนติดอันดับ ใช่ไหมว่าตั้งแต่เล่นมานี่ ยังไม่บูย่าเลยเนี่ย
สู้สมรภูมิ
โหเสียงโคตรดังอ่ะ
สู้อย่างมีสไตล์
เสียงยังดังอ่ะ เสียงในเครื่องอ่ะ ไปที่ไหนดีนะครับ ในตานี้ คิดว่าไปที่หน่วยงานแล้วกัน มันน่าจะไม่มีคนลง หรืออาจจะมีคนลง แต่วงฟ้ามันอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆ อันนั้นมากกว่า เราให้พวกคนเก่งไปลงวงฟ้าแล้วกัน เราลงที่กระจอกกระจอกดีกว่า
โกลาอิโตลา
เอ้ย
ใหม่โอป้า
เอ้ย
พี่หมา
ไปไม่ถึงว่ะ เอ้ย ไปไม่ถึง เฮ้ย ไปไม่ถึงก็เจอคนดิครับ ตรงเนี้ยต่ออะไรอ่ะ แล้วไงใครแคร์ แคร์ปะล่ะ ไม่สน ไปครับ โอ้ย
ตั้งวัวใส่แม่ง
เจอคน แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้ เราต้องระวังนะ เหมือนไม่ได้บอกใครบอกตัวเองอะให้ระวัง
เอ๊ะต้นจะได้มาต้องเลย
เอ้ยนักกิจว่ามาแล้ว เหมือนได้ยินเสียง ไหนอะ
มาพร้อมแล้ว
เอ้ยมันได้ยินเสียงเท้าชินจังด้วยอะชินจังดูฝั่งนู้นนะนักกิจดูฝั่งขวาไว้
มันอยู่บ้านเขียว
นักกิจเจอมาแล้วนักกิจเจอมาแล้ว เจอเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาอยู่นู่นบ้านเขียวจริงด้วย ไม่แง่งแอกอะเขากะไม่ให้เราฟาร์มแน่เลย ไม่เป็นไร เราก็จะฟาร์มเฮ้ยมีคนได้ยินเสียงเท้าจังเดี๋ยว แปลกอะจังไม่ใช่แล้ว อยู่บนบ้านเหรอ
ไม่อยู่บนบ้าน
ทำไมเมื่อกี้ตอนจังวิ่งอยู่แถวนี้มันมีคนได้ยินเสียงเท้าจัง ตอนนี้มีคนโดนยิงไปแล้ว
วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านเลย
แปลกมาก เดี๋ยวนะ
ว้า
ทัศยะอยู่ข้างบน ทัศยะอยู่ข้างบนครับ อยู่ห้องหลังไหนแค่นั้นแหละ ทัศยะอยู่ห้องข้าง ไปแล้ว ทัศยะอยู่บ้านเดียวกับเราป่ะเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงแวบๆ เฮ้ยเจ็บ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 ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยมาห้องนู้นห้องนู้นอีกห้องนึงอีกห้องนึงซ้ำเลยชุบยาอยู่ สวย อ้าวชิบหายตาย
พ่อมึงตายกูทำอะไรยังเนี่ย
สุดยอด
โอ้ my god มาเล่นทรงยาระยะ
อ่าเปิดมา
มาเล่นทรงยาระยะหนึ่งร้อยเมตรโอ้ไม่นะ
มาต่อกันในตาที่เจ็ดตาที่หกจบไปอย่างรวดเร็วเร็วมากลงปุ๊บตายปั๊บไม่ต้องทำอะไรเลย เอ้ยนึกถึงครั้งที่แล้วทำไมมันขึ้นดูอันนั้นจังเลย ดูขึ้นง่ายๆเออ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 ไปลงนู่นก็ได้เนาะลงไกลๆหน่อย
ก็ลงเล่นขอบแบบนี้ล่ะ
เมื่อกี้ก็ลงไกลนะ ไม่ใช่ใกล้เลยนะเมื่อกี้ที่ลงอ่ะ แต่ก็ไม่พ้นโดนส่งติงอยู่ดี นี่เราโดด คนละด้านกับ วงฟ้าไปเลย ให้พวกวงฟ้าเขาไปเก่งเราไปกันเอ้ยนี่ไง เอาแยะ ตอนนี้เราเจอคนอีกแล้วนะครับพี่แกโดดตามเรามาอีกแล้ว เมื่อกี้เราตายที่ไหนอะ แถวนี้ปะ คนนักกิว่ามันไกลไป จังยังจังอย่าลงตรงนั้นด้วยคนเต็มเลยระวังอะ ไปลงนู่นดีกว่า ไปข้างหลังดีกว่าไกลหน่อยแต่ว่า ปลอดภัย เน้นปลอดภัยก่อนเดี๋ยวได้ตายเหมือนเมื่อกี้อีกอะ อ้าวมีคนได้ยินเสียงเท้าหลานผมเหอะ น่าจะไม่รอดแต่ไม่นี่ ยังไงเนี่ย ของก็ยังไม่มีแสดงว่าเมื่อกี้น่าจะลงไปให้เขาเห็นหน้าหรือเปล่า
ตายแน่นอนหนูอ่ะ
ลงไปทำอะไรมาเมื่อกี้ให้เขาเห็นหน้าใช่ไหม ผมอาจจะไปช่วยทันจังหวะนี้ไม่เป็นไรถึงดาวไปเราก็ชุบมาก็ได้เลือดอยู่ดี ขึ้นมาเหอะขึ้นมาเหอะขึ้นมาเลย
ว้ายิงไม่โดนกระจอก
ขึ้นมา
แพ้ เราแพ้นะที่มียา
โอเค ไม่มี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 อ๋อมีมีมีมาเอามามานี่นี่ จะจะยิงจะยิงมันซะหน่อย เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดว่า แต่ผมหาตัวมันไม่เจอครับทุกคน
มันใช้ปืนอะไรของมันทำไมไม่
แปลกมากผมผมหาตัวเขาไม่เจอนะ ถ้าเจอตัวเขาผมยังพอมีโอกาสได้สวนอยู่ ผมหาตัวเขาไม่เจอครับอ๋อหน่อย มีไอ้วอลสีแดงเอ๊ะ มีคนได้ยินเสียงเท้าครับ โอ้โหสุดยอด
ด้วย
สุดยอดสุดยอด
ไป
อ๋อ
ปาระเบิด
ฆ่ามันก่อนเลย เฮ้ยระเบิดนะมันไม่มันไม่ทำ damage ไม่ใช่เหรอ โอ้จังเอาไอ้วอลมานี่หว่า ไปเอาอันนั้นมา
ไม่รู้สิมันเป็น อาร์ พี เอส
ไปเร็ว ไปข้างบนกันจัง ผมไม่มีคนโดดสลิงมานะ ถ้ามีนี่ชิบหายเลยอะ เฮ้ย อ้าว คิดว่ามีคนคิดมีคนนี่หว่า นี่ไงมันยิงกันเนี่ย รอรับรอรับเลยรอรับเลย ผมว่าน่าจะเดินผ่านทางนี้แหละเพราะว่ายังไงก็ต้องเจอเรา อ๋อสลิงสลิงอีกที่หนึ่งต้องไปรอที่สลิงอะจางจางวิ่งไปรอที่สลิงเลยเผื่อมีคนมาจะได้ใส่
ต้องรอดัก
เดี๋ยวไปรอที่สลิงให้ เพราะว่าถ้าให้เดานะ น่าจะใช้สลิงเคลื่อนที่มา นี่ไง เจอละ เจอไอ้วอลแล้วแต่ยังไม่เจอคน มันต้องมีคนเดียวที่ชนะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะสามสี่คนใช่ไหมล่ะ สลิงแน่เลย สลิงแน่นอน จำไปไหนอะโดดไปแล้วเหรอ
แต่ว่ามันไม่มาตรงสลิง
มามามา
ตายยัง
ตายแล้ว มาในน้ำมาในน้ำไม่ได้มาสลิง เดี๋ยวนะ ถ้างั้นศัตรูล่ะ แล้วศัตรูตัวอื่นล่ะ ตายหรือยัง
ไปก่อนนะเพราะว่า
ไปดีกว่า ไปเถอะไปเถอะ
พีเอ็มคนโอ้แล้วพี่ มีคนฟาร์มแอดดับต่อหน้าหนู
นั่นไงว่าแล้วเชียว มันเป็นไปบ่ได้ อุ้ย โอ้โห ได้ยินเสียงเท้าอะไรขนาดนั้น ได้ยินเสียงเท้าแล้วแต่ก็วิ่งไปให้เขาฆ่า เออ เจริญพรดีว่ะ ชีวิต ไม่มีคนนะ คงไม่มีหรอก เพราะถ้ามีแล้วคงโดนยิงไปแล้วแหละ มีเว้ย
ไม่ก็ไม่รู้จักทำอ๋อทำทุกอย่างผิดแล้วที่มันแต่งตัวเป็นผู้หญิงแต่ว่ามันเป็นผู้ชาย
อุ้ยจัง โอ้โห จบแล้ว ลุ้นมาก โอเค งั้นเราถอยก่อน เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยเหรอ เอาจริงดิ เอ วี ดี แต่ยิงไม่โดนเลย เป็นไงล่ะ เออ เอาดิ เป็นไง เอ วี ดี แท้ๆยิงไม่โดนอ่ะ โคตรตลกอ่ะ ไปพิพิธภัณฑ์กันดีกว่านักกิจว่า
ไปนะ เรียนรู้
เออ แต่จริงๆอะพูดถึงว่านะ เรา
ไปเรียนรู้
มีคน
รู้ดีกว่า
มีคนคิดจะลงพิพิธภัณฑ์เหมือนเราเนี่ย แต่ไม่ถึง เราถึงก่อน เอ้ย เราถึงก่อนเหรอ เอ้ย ใช่เปล่าวะ ใช่ เราถึงก่อน แต่มีคนลงมาพร้อมเรา เอ้ย ลงตามเรามาจัง เราถึงก่อนก็จริง แต่มีคนลงตามเรามา ขั้นแรกเลยนะครับ คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจาก หาปืน ซึ่งแน่นอนว่า เอ็กซ์ แปด เป็นอีกหนึ่งปืน ที่ผมโคตรชอบ มาตอนนี้ เอ้ย จางจางมีคนได้ยินเสียงเท้า เฮ้ย ทันปะวะ
เฮ้ยมันเล่นปืนก็ตีแล้วของมันวะทำไมทำไมมันเก่งจัง อย่าเล่น โอ้ my god อะไรเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยไม่ทันแล้วหนีก่อน มันน่าจะเห็นเรา
ใกล้นักกินหน่อยเชื่อว่ามันนักกินขาย้
โอ ไม่นะ
สองร้อย แล้วต้องไปชาร์จไอ้แบบก่อนจะได้เหรียญ
เฮ้ยไม่มีกระสุนแล้วด้วยเดี๋ยวเราต้อง
ใช่ไม่มีเหรียญ
ต้องทำไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ต้องอ้อมต้องอ้อมใจเย็นจริงๆจะชุบเลยอะ ชุบเลยก็ได้เนี่ย ถ้าสมมติว่ามันมันไม่เห็นเราอะ นักกิจเห็นมาแล้วแต่ไม่รู้มันเห็นนักกิจหรือเปล่านะ ถ้าเห็นก็ชิบหายเลย
นักกินนักกินถือเคียวมันก็ต้องเคียวมันอันใหญ่
แป๊บนึงนะ ถ้าวิ่งออกไปได้อยู่วิ่งออกไปแล้วก็ แล้วก็ไปไปชุบอะถ้าวิ่งออกไปไปชุบน่าจะทันอยู่ ลงแล้ว มีคนขับรถ อยู่ข้าง อยู่ข้างผมเลยผมขับรถ
ตัวเล็กวู้
แน่นอน
นักกินมีคนอยู่ข้าง
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นมาแล้ว นี่ไงรถยังอยู่ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิที่แปลว่าโดนยิงดิอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะ ไปท้าเขามาดิมาดิเขาวิ่งเข้ามายิงนะกิจที่หมายเลยเป็นเรื่องไอ้คราวนี้
ลงมาแล้ว
เอาอูซี่มาทีไรไม่เคยได้ใช้ตลอด อยากรู้ตัวเองมาก
ต้องวิ่งอ่ะมันต้องวิ่งเพราะว่าวงมันบีบแล้ว
ใช่มันต้องออก มันก็น่าจะรู้แหละนะกิจว่า
วิ่งก่อนเราได้เปรียบหมดเลย เพราะยังไงมันก็ต้องวิ่งมามันก็ต้องยิงวงหรือไม่ก็มันต้องขับรถ ตาลาโอ้ยมันก็ตายกันอยู่ด้วย นักกินกดตาล่ากับลง
โอเคปะ เดี๋ยวเราไล่ซะหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไม่มีตังค์ถ้าได้ตาล่าเราก็ได้ของดีด้วยไงได้เงินด้วย แต่เขาจะยอมให้เราล่าง่ายๆหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่ตาล่าเปิดแล้วจริงแต่ว่าเขาจะยอมให้เราล่าง่ายๆหรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วผมคิดว่าตาล่าน่าจะยังไม่เห็น
เอ็กเอ็ม แปดโดนบัฟโอ้โหเลสหนึ่งเอ็มห้า
เฮ้ยตาล่ากลับไปที่เดิมทำไมอ่ะแสดงว่าอยากไปช่วยเพื่อนแน่เลย
ต้องมีใครรับ
เฮ้ยแสดงว่าตาล่าจะไปช่วยเพื่อนแน่เลยนะกิจว่า
แสดงว่ามัน
เราไปหาบ้านแอบรอมันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันน่าจะมา
ลงมาแล้วอ่ะเราสวมแม่งเลยยังไงเราก็ได้
อันนั้นคือใคร
ทำไมอ่ะ
เสียงอะไรเมื่อกี้ ตาล่าเหลือเวลาอีกสามนาทีสามสิบเจ็ดวิ มันออกไปนอกวงเพื่ออะไรรอตาล่าหมดเหรอ โอเค โอเคไม่ว่ากันอยู่แล้ว ยังไงเนี่ยเขาออกไปนอกวงทำไม เพื่ออย่าว่ารอตาล่าหมด
เจอคน
เจอคน
คน
ไหนอะ เฮ้ยตาล่าตาล่าเข้ามาแล้ว จางตาล่าใกล้มาก เฮ้ยเสียงใกล้มากอะ ตาล่าแบบใกล้เรามากอะ ถึงแล้วด้วยแหละไม่ใช่แค่ใกล้จางถึงแล้ว
กินคนได้ยินเสียงเท้า
ตาล่าถึงแล้วแล้วได้ยินเสียงเท้าจางด้วยเหมือนกัน จาง ตาล่าเรามันไปแล้วไปยังไงวะ
อ้าวแล้วกินเสียงเท้า
ไอ้เหี้ยตาล่ามันมาจากเราได้ยังไงอะ ทำไมเราไม่เห็นมันอะแปลกไหม
มาเร็วด้วย
เออเนี่ยก็ไม่เห็นมันจริงๆอะเนี่ย ทำไมวะ เดี๋ยวดิเนี่ยเราก็อยู่ข้างหน้ามันเนี่ย ไปดิ
แล้วก็อยู่แล้วด้านหน้ามันแต่เรา
เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีแล้วด้วย เราไม่ฆ่ามันก็ไม่ได้ด้วย เจอแล้วจัง
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยไม่ใช่ตาล่าคนละตัว เอ๊ะหรือว่าคนเดียวกันวะเอางี้ ถ้าอ้อมได้ปะวะ แน่นอนว่ามันไม่ยอมแน่ ตรงนี้ไม่ยอมชัวร์ โอ้โหเป็นไงล่ะโดนยิงหัวแตกพอดีเรียบร้อยล่วง เปิดตาล่าล่าเขาหรือเปิดให้เขาล่าวะเนี่ย เฮ้ยตาล่าก็กลับมาอีก โอ้โห
ตาย แสดงว่ามันเป็นไปกันแล้วเลยว่ามันใส่
เราเปิดตาล่าไปฆ่าเขาไม่เราเปิดตาล่าให้เขาฆ่าใช่ คำม่วนคำม่วน เอเคอันดับแปดของคำม่วนคืออะไรคำม่วนไม่ใช่จังหวัดเราเหรอ ใช่ปะไม่ใช่ประเทศเราแน่ๆในไม่คิดไม่เคยได้ยินประเทศชื่อคำม่วนอ่ะแล้วก็ไม่น่าจะใช่จังหวัดเราหรอกคำม่วนอ่ะ น่าจะหมายถึงประเทศอื่น
โอ้ พูดอะไรวะ แม่งยิงก็ไม่ได้ยินเสียง เครื่องตีน พูดอะไรไม่หมด
ตายไปแล้วฮะ
ก็อยู่ใกล้ๆแทนบูชานี่นะถ้าเกิดก็ต้องอยู่
หืมไม่ นักกิจอยู่ไกลเพราะว่านักกิจออกมาฟาร์มไปตรงนี้ตอนแรกนักกิจเห็นมันโดดลงก่อนนักกิจก็เลยหนีมา เห็นมันถึงก่อนสองคนหรือสามคนนี่แหละ นักกิจก็เลยหนีมาก่อนพอดูทรงแล้วไม่น่ารอดแน่เลยก็เลยหลบ
ตรงนี้มันก็คนเยอะไม่ใช่เหรอ
หืม เออ อ๋อพาราฟอร์มันใส่นั่นไม่ได้มันมันก็เลย โอ้เสียดายนะไม่มีทัศยะ ถ้าเป็นทัศยะก็จะ จวดได้ หวังว่าคงไม่โดนตาล่าคนใกล้ๆนะน่ากูว่าแล้ว
วิ่งผ่านด้วย
ไอ้เหี้ย
ไปหมออย่าพูดเลยดีกว่า
เอ้
น่าจะเปิดตาได้นะกี่เพราะว่าหนูคิดว่ามันน่าจะ
ย เอ้ย รถด้วยไงประเด็นอะ เฮ้ยมันไปแล้ว
ไปแบบไม่รู้ตัว
ไปแล้วใช่ปะ
นักกีลองดูมันก่อนเผื่อเผื่อไม่อ่าน
ไม่มันไปแล้ว มันยิงคนตายไปด้วย
นักกีโดนตาแล้ว
ใช่
ไม่กอด
เหมือนได้ยินเสียงชิง
หนูไม่ได้ยิน
ชุบ ไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยอย่างน้อยถ้าตายก็
ว่า เดี๋ยวเรา ดีกว่า
ถ้าตายก็ยัง ได้นั้น ผมมีพาราฟอร์สองอันเป็น double พาราฟอร์ กวนตีนจัดเลย อะไรอะศพคนเหรอ อ๋ออุ้ย อุ้ยแต่ได้ skill อโลกเลยนะ แต่ใช้ได้ครั้งเดียว
บิกินี่ทอยเล็ต
เออถ้ามันใช้ได้ทั้งเกมก็ดีเด้
ทอยเล็ต
แถมบาเลตก็เล่นไม่เป็นอีกหนักเข้าไปใหญ่เลย
โอ้นักกิจไม่ตัวสกิล
เสียงอะไรอะจัง
สกิล
จะจัง
มึงมาจากไหนวะโถ ไอ้ตำเตะ
อ๋อ เวนเอ้ย
มึงยิงกูไม่ทักทาย
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
มึงเปิดกูก่อนเลยมึงกูไม่ชอบเด้อ
เฮ้ยปืนอะไรอะทำไมลูกกระสุนมันดังอย่างนั้นน่ะ
ว่า มือ sniper แน่ มีคนชาร์จไอ้ดอกด้านบนแล้วก็น่าจะได้ของดีแล้ว
คำมีคำซอย อยู่ข้างหน้าเราเลย เออ เออเออหยอกหยอก เฮ้ยจัง
อ๋อ
ระเบิดไอวอลเฮ้ย
ตอนแรกหนูอยู่ข้างบนไง
ปล่อยเขาเถอะ
แล้วกินหนูเลย
เฮ้ยมีคนได้ยินเสียงเท้า
อยากไม่กินหนูเลยฮะ ไม่ไม่
เฮ้ยจังมันเจ็บแน่เลย เฮ้ยมันไม่ได้ สวยสวยเอ้าโซเนีย โอ้โห
อ๋อมีกระสุนซอง
โอ้ double ลูกซอง เวรกรรม เอ้ยไม่ใช่ double อะไรอะ
คาราฟอ
สมหน้าแตก เอาใหม่ มี <laughs> โอเคจะแคมป์ละสัญญาละรอบนี้จะแคมป์จริงๆละ ปกติชอบไม่แคมป์ไงเดี๋ยวนี้จะแคมป์ละไม่เอาละ พอเลย เดินไปทีไรตายทุกทีแคมป์แล้วรอ วงรออะไรดีวะจะได้ไม่ต้องตายเร็ว
ตึงมาหน่อยพ่อ
ตายอยู่ดีแหละแต่ตายช้าหน่อย เป็นอะไรที่รู้สึกเศร้าใจมากตายอยู่ดีแหละแต่ตายช้าหน่อย จะเป็นลม เอ้ยเมื่อกี้ ตาฝาด ตาฝาดได้เฉยตาฝาดได้เฉยเอ้ยพาราฟอ ไม่ฝาดแล้ว ไม่ฝาดแล้วไม่ฝาดแล้วอันนี้ไม่ฝาด อันนี้ของแท้โดนเต็มเต็ม
และแถมเป็น S อันนี้ด้วย S V
อ่าตอนแรกว่าตาฝาดไม่ฝาดละโดนเต็มเต็ม
ก่อนเลย ถ้าแม่งมาปุ๊บเราจะได้ตั้งหลัก
มันน่าจะมาแหละ บุกไหมเล่า
เย็ดตับเป็ดเฮ้ย
จังลงมาก่อน
โอ้โอ้โอ้ my god แม่จ๋าแม่จ๋าเหมือนวงอีกเลยจ้ะ
จัง
ไปได้
ไต่ข้ามหินไปเดินไปไกลๆก่อน
อยากให้พี่คนนั้นมาได้จริง ที่อยู่ดีๆแล้วกิจโดนดราม่าที่ที่เขาบอกว่า
เฮ้ยทำไมวางไอ้บอลไม่ได้โอ้โหจบแล้ว วู้ ปวดหัวตัวเองว่ะ แม่งเอ้ย ฮะดันแล้วเหรอ กูยังไม่อยากโดนเลยดิโทษทีว่ะ
โทษทีว่ะจะดูข้างบน
เฮ้ยจางอย่าพึ่งด้านขวาแม่งมีคนหนึ่งเว้ย
ด้านบนด้านบน ขึ้นด้านบนก่อน
ปืน วี เอส เอส นี่หว่า
ใช่ วี เอส สาม เอียนชิบหายเลย
เลือดออกเป็นน้ำเลย
สู้ไทย ยิงโล่ยิงโล่
หูจังระวัง
เอ้าไอ้กิ๊
โอ้โห
เขาทำ damage ไปเยอะแล้วทำไมเขาไม่ตายอ่ะ
เออ
เอ้าเฮ้ยโปรปะเนี่ย
โอ้รถอีกแก
นี่ข้าจะเอาแล้วนะ
จังมีคนมามากกว่า
ตายเหี้ย ไม่ตัวเลย
เรียบร้อยครับ แตก ยู เอ็ม พี ไฟ หลับ เรียบไหม
ตาย
อุ้ยแรงมาก ปืนอะไรเนี่ย
นั่นกี่ลบเท่าไหร่
ฮะ
ลบเท่าไหร่
ลบเท่าไหร่ เออ นั่นดิ
หนูลบแค่หนึ่ง
โอ้ย
แต่ลบศูนย์นะโชคดีจัง แต่แต่ไม่
ทำไมเราไม่ชนะเลย เราไม่ได้ ใช่ เราอ่อน
ได้เจ็บ
เราอ่อนเกินไปแล้ว